ไปกินนอนปะ ปะ อืม ไหม
เฮ้ยนี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ
ใหม่พรชีดีไฮยาคอเรนโก แป้ง translucent ที่ผิวเฉดไหนก็ใช้ได้
ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน เอ้ย คุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะน้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ
เดี๋ยว
นี่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่ รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะ คุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
เมื่อใจเธอไม่
เธอไม่สอน
สะออนให้เป็นคู่ซ้อนก็ได้เวลา
จะฟ้าสักที
ไม่ขอทดเจ็บ
โอเค สะออนยังเตี้ยนะ
ไม่มีฉันไข่ฟองอีกแล้ว เลยไม่มีสาร ไข่ฟอง อีก แล้ว อืม อืมพอแล้วว้ายเบื่อว้าย อืม เออ รับไร
กิน รับอะไร
ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อคะ
มีสองอย่างอะหมูเนื้อมีหมดอะ
งั้นเอาเส้นเล็กแห้งหมู
เล็กแห้งหมู
อ๋อเดี๋ยวได้แล้วค่ะ ไม่ใส่ถั่วงอกนะคะ
ไม่ใส่ถั่วงอก
ผักเดี๋ยวผักโรยนิดเดียวแล้วก็กระเทียมไม่เอาค่ะ โอ้ยลืมไปขอน้ำซุป
นี่ สั่งใหม่หมดเลยจำไม่ได้เอาใหม่ เส้นเล็กหมู ไม่ใส่ถั่วงอก
อ่านนะ
เปลี่ยนใจวุ้นเส้นดีกว่า
ฮะ
ตกลงจะเอายังไงกันแน่ฮะ สั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลยจำไม่ได้
นี่ ตะโกนใส่หน้าลูกค้าว่าแหววไวๆแบบนี้ได้ไงไม่กินแล้ว
ไม่ต้องกินจะไปไหนก็ไป
อยู่ได้ร้านแบบนี้อยู่ได้ให้มันรู้ไป
เออ น่ารำคาญลูกค้าเรื่องมาก
ไม่กินแล้ว
ไม่ต้องกิน
ความสุขความเจริญอันแท้จริงนั้น หมายถึงความสุขความเจริญที่บุคคลแสวงหามาได้ด้วยความเป็นธรรม ทั้งในเจตนาและการกระทำไม่ใช่ได้มาด้วยความบังเอิญ หรือด้วยการแก่งแย่งเบียดบังมาจากผู้อื่น พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว